โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้ความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุข สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ โรงพยาบาลชัยภูมิ และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โดยได้รับเงินสนับสนุนการดำเนินงานจากสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ทอผู้เฒ่าเล่าเล่นกอด เฝ้าครรภ์คลอด เด็กเกิดรอด เติบโตสมวัย คอนเซปต์นี้ต้องมา โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เราต้องก้าวให้ทัน ภารกิจส่งเสริมพัฒนาการลูกหลานพ่อแล จึงเลือกพื้นที่นำร่องอำเภอเมือง 5 ตำบล ได้แก่ ท่าหินโงม ซับสีทอง หนองหลอด ห้วยบงเหนือ และโนนสำราญ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 7 แห่ง อันประกอบด้วย บ้านท่าหินโงม บ้านห้วยหมากแดง บ้านวังโพน บ้านโนน หนองฉิม ห้วยว่า และขี้เหล็กใหญ่ มีเด็กเล็กจำนวน 304 ราย พวกเราพร้อมแล้วที่จะพัฒนาผู้สูงอายุที่มีศักยภาพในชุมชน สนับสนุนการดูแลหญิงตั้งครรภ์ หลังคลอด และพัฒนาการเด็กในชุมชน ภายใต้แนวคิดให้ชุมชนเป็นฐานในการขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต พัฒนาศักยภาพเครือข่าย จัดอบรมผู้สูงอายุในชุมชน ครูพี่เลี้ยง บุคลากรสาธารณสุข พื้นที่นำร่อง 5 ตำบล ในด้านการดูแลหญิงตั้งครรภ์ หลังคลอด ด้วยสมุนไพรไทย และส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในชุมชน ประเมินพัฒนาการตามคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย Developmental Surveillance and Promotion Manual หรือ DSPM โดยครูพี่เลี้ยงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 7 แห่ง ลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังขับเคลื่อนงาน โดยสมาชิกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ด้วยพลังของเครือข่ายผู้สูงอายุในชุมชน ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก หญิงตั้งครรภ์หลังคลอด มีเครือข่ายผู้สูงอายุ 5 ตำบล ตำบลละ 10 คน รวม 50 คน เยี่ยมหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด ส่งเสริมการใช้สมุนไพรไทย จำนวน 16 ราย เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 304 ราย ได้รับการคัดกรองเบื้องต้น 278 ราย พบพัฒนาการสงสัยล่าช้า 17 ราย มีการประสานส่งต่อประเมินและกระตุ้นพัฒนาการที่โรงพยาบาลชัยภูมิ 17 ราย ขณะนี้เข้ารับการกระตุ้นแล้ว 12 ราย พบว่ามีพัฒนาการดีขึ้น 5 ราย ซึ่งอยู่ระหว่างการกระตุ้นพัฒนาการอีก 5 ราย
การศึกษาเขาก็พอไปโรงเรียนก็พูดน้อย แต่ดื้อนะเยอะ แต่พอไปโรงเรียนไปสักพักหนึ่งเขาก็คุยเก่ง พอคุยเก่งแล้วเขาก็รู้จัก ไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมารู้จักสีจากอะไร จากแดงจากเขียวเงี้ยตอนนี้เขาก็รู้เกือบทุกสีแล้ว พอไปหลังไปหาหมอมานี่เขาก็ ทำตัวให้มันเด่นขึ้นดีขึ้นอยู่ ครับ พัฒนาเขาขึ้นอยู่ แต่ก็ต้องตามกันไปเรื่อยๆ
นวัตกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงานตามโครงการ ทอผู้เฒ่า เล่าเล่นกอด เฝ้าครรภ์คลอด เด็กเกิดรอด เติบโต สมวัยแบบไร้รอยต่อ เพื่อให้เด็กในชุมชนที่มีพัฒนาการล่าช้า ได้รับการกระตุ้น แก้ไข และส่งต่อ อย่างถูกต้องเหมาะสม เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีประสิทธิภาพต่อไป เกิดแกนนำผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ ใช้เวลาว่างในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก
ผู้สูงอายุเนาะก็บางทีก็อยู่ว่างๆแต่ว่าถ้ามีลูกมีหลาน อยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะมี ได้พูดคุยได้ มีเวลาได้พูดคุยแล้วก็การ เลี้ยงดูเด็กสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยแตกต่างกันเพราะว่าสมัยก่อนก็เลี้ยงดูไปตาม พื้นฐานที่บ้านเราเนาะแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะมีโทรทัศน์มีเพียงมือถือเด็กก็จะชอบเล่นมือถือเป็นส่วนมากอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่กับทุกวันนี้ แต่ว่าถ้าผู้สูงอายุดูแลสมัยก่อนเนี่ยก็ไปตามอัตภาพของหมู่บ้านชุมชนที่พวกเราดูแลกันนะเนาะ แต่ผู้สูงอายุก็จะมีประสบการณ์ในการ เลี้ยงดูลูกหลาน มาก่อนเราก็ถือว่ามีภูมิปัญญาที่จะ เลี้ยงดูเด็กให้โตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพได้ อันนี้ก็ผสมผสานกับอย่างทุกวันกับทุกวันนี้เนาะ มันก็จะดีโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้ผ่อนคลายกับ ความเป็นอยู่ ไม่เหงาไม่ว่าง ก็จะทำให้ผู้สูงอายุนี่เหงา แต่ถ้ามีลูกมีหลานก็จะ ดูแลแล้วก็มีพูดคุยกันก็จะไม่เหงา ก็เป็นโครงการที่ดี
ท้องถิ่นเข้าใจถึงปัญหาและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานด้านพัฒนาการเด็ก งานแม่และเด็กมีความท้าทาย มีอุปสรรคมากมาย ทั้งสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้การคัดกรองพัฒนาการเป็นไปด้วยความยากลำบาก ในรายที่สงสัยพัฒนาการล่าช้า ผู้ปกครองยังไม่เห็นความสำคัญ ขาดความตระหนักและไม่เปิดใจเข้ารับการรักษา แต่คณะทำงานไม่ย่อท้อ ทำการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อให้ข้อมูลเกิดการยอมรับการตรวจประเมินและรักษาต่อโดยผู้เชี่ยวชาญ ก้าวถัดไปสู่อนาคต พร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นพลังขับเคลื่อน ทอผู้เฒ่าเล่าเล่นกอด เฝ้าครรภ์คลอด เด็กเกิดรอด เติบโต สมวัย เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ ด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง
อนาคตที่ผมอยากเห็นลูกหลานพ่อแล พัฒนาการอย่างสมวัย เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ เป็นผู้สูงอายุอย่างสง่างาม